พี ที ที Global Chemical ผู้ผลิตปิโตรเคมีรายใหญ่ของประเทศไทย ได้เปิดเผยผลกำไรในไตรมาสแรกปีนี้ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ PTTGC ได้กล่าวถึงผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปีนี้ ที่มีกำไรสุทธิรวม ห้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็น หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อหุ้น ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้ว่าราคาน้ำมันดิบและเม็ดพลาสติกจะปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากปีก่อนหน้า ส่วนความคืบหน้าโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ในสหรัฐอเมริกานั้น ถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่และเป็นไฮไลท์สำคัญ ทางบริษัทมีแผนที่จะร่วมทุนกับมารูเบนี ซึ่งเป็นบริษัทเทรดดิ้งญี่ปุ่นที่มีความชำนาญในตลาดสหรัฐ เพื่อทำโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ที่มีกำลังการผลิตเอทิลีนถึง หนึ่ง ล้านตันต่อปี ด้วยการใช้ก๊าซอีเทนจาก shale gas เป็นวัตถุดิบ คาดว่าจะลงนามสัญญาร่วมทุนได้ในครึ่งปีหลังนี้ พร้อมทั้งจะหาพันธมิตรใหม่เพิ่มเติมอีกราย ซึ่งจะเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เข้ามาร่วมทุน จากปัจจุบันที่เจรจาอยู่ หก ราย โดย PTTGC จะถือหุ้นใหญ่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทำเลที่ตั้งโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์จะอยู่ในรัฐโอไฮโอทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ ซึ่งเป็นแหล่ง shale gas ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ โครงการร่วมทุนนี้จะผลิตเม็ดพลาสติกเพื่อทำตลาดภายในสหรัฐอเมริกา โดยคาดว่าจะเริ่มผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลค่าลงทุนประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
ครับการลงทุนในสหรัฐอเมริกาทางด้านปิโตรเคมีของบริษัท พี ที ที Global Chemical นะครับก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญนะครับที่เราจะ หาแหล่งฐานการผลิตใหม่ของเรานะครับด้วยเหตุผลว่าประเทศสหรัฐอเมริกามีแหล่งพลังงานไม่แพงนะครับเป็นพลังงานเยอะนะครับมีจำนวนมากนะครับแล้วก็มีขนาดตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับเรา พี ที ที Global Chemical เนี่ยนะครับก็มีความชำนาญนะครับเราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เป็นบริษัทคนไทยนะครับฝีมือคนไทยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปีนะครับเราก็จะนำความสามารถนะครับประสบการณ์ของเรานะครับที่ทำทางด้านแบบเปโตรเคมีคอลนะครับไปใช้วัตถุดิบที่มีในสหรัฐอเมริกาก็เป็นการศึกษา ให้มีผู้มีทีมงานไปฝังตัวอยู่สามปีเลือกพื้นที่ที่จะเป็นที่ตั้งโครงการวันนี้ก็ตัดสินใจนะครับเรื่องพื้นที่ที่เหมาะสมแห่งหนึ่งในรัฐโอไฮโอนะครับและหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาในการที่จะทำการออกแบบก่อสร้างประเมินราคาหาผู้รับเหมานะครับแล้วก็จะใช้เวลาประมาณสิบสองเดือนถึงสิบห้าเดือนจากนี้นะครับแล้วก็จะได้มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นไปตามเป้าหมายหรือสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่หากเป็นไปตามนั้นครบถ้วนนะครับให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจก็จะตัดสินใจในการลงทุนต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นเงินทุนจำนวนมากนะครับก็ต้องใช้ความรอบคอบและระมัดระวังนะครับมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งที่เรายอมรับได้นะครับ
ส่วนทิศทางของราคาน้ำมันนับจากนี้นั้น ทางผู้บริหารของ PTTGC ให้ความเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในปีนี้นั้น น่าจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล แต่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่อง supply โดยเฉพาะแหล่งพลังงานใหม่อย่าง shale gas ว่าจะส่งผลต่อภาพรวม และต่อเนื่องไปยังสต็อกน้ำมันในปีนี้มากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเวลาเราทำเรื่องพวกนี้เราหารือกันเป็นกลุ่มนะครับในกลุ่มของปตท.นะครับก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ชำนาญการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องด้านราคาน้ำมันเขาก็มีการประชุมกันพูดคุยกันนะครับราคาน้ำมันในปีนี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญนะครับแล้วก็คาดว่าก็จะอยู่แถวๆนี้ไปปลายปีถ้าไม่มีอะไรมากอาจจะขึ้นไปบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างที่ผมเรียนไว้ในการแถลงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ปิดท้ายด้วยความคืบหน้า โครงการลงทุนในธุรกิจผลิตภัณฑ์เคมีเพื่อสิ่งแวดล้อม หรือ Green Business ที่ PTTGC มีแผนกลยุทธ์ธุรกิจสีเขียวที่ครบวงจร หรือ Bio Hub ภายใต้แนวคิดการดำเนินธุรกิจสีเขียวจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ถือเป็นการตอกย้ำจุดยืนของ PTTGC เรื่องการทำธุรกิจยั่งยืน และในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางบริษัทได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนายั่งยืน หรือ Dow Jones Sustainability Index ในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์ติดต่อกัน สอง ปี และยังเป็นบริษัทเดียวในภูมิภาคเอเชีย ที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ใน ดี เจ เอส ไอ นี้